สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับเราอยู่ที่ดานังนะครับที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นทะเลดานังนะครับ สำหรับบ้านเมืองของดานังนี่ก็ มีความเจริญรุ่งเรืองมากนะครับ ตึกรามบ้านช่องเต็มไปหมดเลยนะครับนี่เป็นความเจริญรุ่งเรืองเป็นเมืองที่เขาพัฒนาแล้วนะครับอดีตเคยเป็นฐานทัพของสหรัฐอเมริกาที่ดานังนะครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด เดือนเมษายนนะครับ
ต้องครับ
ที่เราอยู่นี่ก็เป็นเมืองอะไรครับ
ดานัง
เป็นเมืองดานัง <laughs> ดานังนี่มีความสำคัญยังไงท่าน
เออดานังก็เป็นสมัยก่อนก็เป็นสถานที่ที่
ไพรัตน์ ครับ ครับ
เอ่อสหรัฐอเมริกานะมามาสร้างฐานทัพแล้วก็ใช้ฐานทัพนี้กันในการโจมตีเอ่อเวียดนามเหนือเวียดนามใต้
ครับ เวียดนาม ครับ ครับผม
นะครับซึ่งเอ่อถือว่าเป็นเมืองสำคัญเมืองหนึ่ง
ครับ ครับ
ก็ น่าสนใจมากแล้วก็เป็นเป็นการสร้างเมืองใหม่
ครับมีความมอง ครับ ครับ
ช่วงที่เราเห็นนี่จะเป็นการสร้างเมืองใหม่ที่ดูสวยงามก็ยังมีบ้านช่อง
มองออกไปก็เป็นทะเลเนาะทะเลที่สวยงาม
เลยเลยจากทะเลไปก็
เป็นทับฐานทัพ
ฟิลิปปินส์แล้วก็อเมริกา
โอ้ไปทางด้านโน้นนะที่ข้างหลังเรานี่คือตึกรามบ้านช่องเนาะเหมือนกรุงเทพมหานครเลย
เออก็มองเห็น มองเห็นสะพานมังกรเห็นไหมหัวมังกรจะมาตรงนี้
โอ้สะพานมังกร โอ้ตึกรามบ้านช่องมากมาย นะครับนี่ก็เป็นความเจริญรุ่งเรืองนะครับวันนี้เราก็จะไปเที่ยวชมต่อไปเป็นวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ
วันที่สามของของการ
วันที่สามของการเดินทางนะครับขอเชิญท่านไปชมเราจะไปขึ้น
บานาฮิล
ไปขึ้น อ่าไปบันนี่ฮิลก็จะมีกระเช้าใช่ไหมครับ
ครับเป็นกระเช้าขึ้นภูเขาไปสามลูก
เป็นกระเช้า ครับ
ประมาณ เอ่อสองกิโลกว่า
ครับเป็นไงครับท่านวินัยมาสองวันนี้
ก็ ประมาณนี้แหละฮะ
ครับผม
เป็นยังไงครับ
ไม่เป็นอะไร ครับอ่าเราก็จะตามไปดูครับสวัสดีครับ
หนึ่งของดานังก็จะพาทุกท่านนะครับ
สะพานมังกร
ไปที่ กระเสาบานาฮิลนะครับบานาฮิลจากนี้ไปถึงที่กระเสาก็ เกือบชั่วโมงหนึ่งครับก็จะถึงที่บานาฮิลนะครับ เป็นกระเสาที่ยาวที่สุดในโลกนะครับแล้วก็ความเอียงนะครับของกระเสานี่ครับก็ ที่เอียงที่สุดในโลกนี้นะครับ ความยาวนี่ก็ยาวที่สุดนะครับว่าจากที่ข้างล่างขึ้นข้างบนยอดภูเขานะครับก็ หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรนะครับ เป็นบานาฮิล
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด เดือนเมษายนนะครับเรามาที่บันนาฮิลนะครับเพื่อที่จะขึ้นกระเช้าต่อไปครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือกระเช้านะครับ ขึ้นสู่ยอดเขา สวัสดีครับท่านผู้ชมขณะนี้เราก็มาถึงบันนาฮิลนะครับเราจะได้ขึ้นกระเช้าสู่ภูเขานะครับ
เอามาเลย โอ้ ตอนนี้เรามาอยู่หน้าบันไดฮิวนะครับที่ทางที่จะขึ้นบันไดฮิวนะ เอ่อสวยงามมากผู้คนเยอะแยะเลยล้นหลามเลยนะ
สวัสดีครับ อ่าวันนี้เราจะขึ้นกระเช้าใช่ไหมครับ
พูดหน่อยพูดหน่อยพูดหน่อย
อ่าอยู่ตรงไหนกระเช้าเนี่ยฮะ
อยู่บานาฮิลครับ
ครับผม
ดานัง
ครับผม
ครับก็เพิ่งเปิดเมื่อเร็วๆนี้เองครับ
ครับ
คนก็คึกคัก ก็อยากจะมาลองของใหม่กัน
ครับมา
ก็ไม่เห็นว่ามันจะทำลาย สิ่งแวดล้อม ทำลายป่าไม้เท่าไหร่นะครับก็พยายามรักษา
ครับ
ป่าไม้รักษาธรรมชาติได้เป็นอย่างดีนะครับเมืองไทยเราก็ควรจะรีบทำได้แล้ว
เ
รื่องของ กระเช้าไฟฟ้านะครับ
ครับ ครับนี่คือภาพเหตุการณ์นะครับสำหรับประชาชนที่จะ ขึ้นไปสู่กระเช้าที่ปันนาฮิล มีทั้งเทศและไทย สวัสดีครับท่านไพรัตน์ครับขณะนี้เราก็กำลังอยู่บนกระเช้านะครับที่จะขึ้นบันนาฮิลนะครับ รู้สึกยังไงครับ
เออก็อยากเสียว
อ่า
ก็เลยมานั่งกระเช้า
ครับ อ่าอยากเสียวก็เลยมานั่งกระเช้าเนาะ รู้สึกว่าชุลมุนวุ่นวายเนาะกว่าจะได้ขึ้นครับตอนนี้ขึ้นแล้วนะครับ
เสียวแล้ว
เสียวแล้ว
ครับ
ขึ้นแล้วครับ
เสียวแล้ว
ครับขณะนี้เราก็กำลังขึ้นบันนาฮิลนะครับมองไปข้างหน้าก็จะเห็นกระเช้าสวนไปสวนมานะครับมองลงไปข้างล่างก็จะเห็นแม่น้ำภูเขานะครับ
มองไปข้างล่างเห็น
มีมีน้ำตกด้วยนะ
มีน้ำตกด้วยครับอ่านี่ครับคือความสวยงามเสน่ห์ของเมือง
แล้วมันไม่เย็น
เวียดนามนะครับดานังนะฮะอันนี้ก็เป็นบันนาฮิล
นี่น้ำตก
อ๋อน้ำตก
ครับ
อ๋อถ้ากระเช้าล่วงไปตรงนี้เรา
เด็กๆนั่งลงเด็กๆจะดื้อครับนี่ก็คือน้ำตกนะครับนะมองไปข้างๆนะครับ ดูทิวทัศน์สวยงามมาก ท่านไพรัตน์บรรยายด้วยนะครับทิวทัศน์เป็นยังไงครับ
ด้านล่างนะครับก็เป็นน้ำตกที่สวยงามก็มีหลายชั้นนะครับ
นี่ข้างหลังนี่สวย
แล้วก็ ขนาดเดียวกันก็เต็มไปด้วยป่าไม้
และ
ป่าไม้ส่วนใหญ่จะเป็นป่าอะไรนะ
ไม้ปลูกเอง
เออป่ายูคา
ครับ
ป่ายูคา
ต้นอยู่แล้วมันคาเหรอ
บัวได้เท่าไหร่เนี่ย
ล้านนี่น้ำตก
โอ้โอ้ โอ้หินก้อนนี้เป็นตะยกไปบ้านแท้
ครับนี่ก็คือน้ำตกนะครับทานน้ำตกอันสวยงามนะครับ ข้างบนก็จะมีกระเช้าสวนไปสวนมานะครับ
ฝั่งนั้นยังสร้างไม่เสร็จนะครับ
ตอนนั้นสร้างใหม่เหรอ
ครับ
ไม่ค่อยมีคนไปขึ้นเลย
เปิด
อะไรนะ
ครับที่เห็นอยู่นี่ก็เป็น
ชายหาด
กระเช้านะครับซึ่งสวนขึ้นสวนลงนะครับ
พาพอคุณเลื่อนไปบอกว่าไม่เห็นมีผู้หญิงเต้นเลย กลับครับ
ผู้ชาย
มีแต่เด็กหนุ่มๆไปเต้น ก็มีคน
ระยะทางนี่หกกิโลเมตรเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
ยาวที่สุดใช่ไหม
ครับ
อันนี้หกกิโล
นี่ก็คือ
กิโลกว่า
กระเช้านะครับ
กระเช้าสูงมาก
ขึ้นไปแล้วก็ลงมา เราก็อยู่ในกระเช้าข้างในนี่แหละครับบันนาฮิลนะฮะเขียนไว้ข้างหน้า
นู่นเขายังมีหมอกเลยอยู่เลยนะ
ไม่เห็นเลยหมอก
อ่าก็มีเพลงเวียดนามคลอเบาๆนะครับเข้ากับบรรยากาศ
แปลให้ดู
แปลว่าการชมภูเขาครั้งนี้นี่มีความสวยสดงดงามมีต้นไม้และภูเขา และก็ท่านผู้ชมทั้งหลายกำลังยิ้มอยู่นะครับมีท่านไพรัตน์เป็นต้น
กระเช้าที่ลงมาจะไม่มีคนเลยนะเนี่ย
เออแล้วคนก็ไปทำอะไร
ขึ้นไปคนเต็มไปหมดแล้วลงมาไม่มีเลย
ครับ
คนเขาขึ้นไปเขาไม่ได้ขึ้นลง
เห็นไหมเขาไม่เห็นตัดต้นหมากรากไม้หรือแต่ต้นไม้
นู่นนู่นหันไปดูข้างหลัง
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ฮ่องกงไต้หวันไต้หวัน
ครับมองลงไปข้างล่างก็สวยงามนะครับมีทิวทัศน์ภูเขาที่สวยงาม
ได้ถึงแล้ว
ถ้าเรามองขึ้นข้างบน
ครับ ขณะนี้ที่เรามองเห็นนี่ก็คือ
ตรงนี้เป็น
บันนา
หุบเขาหุบเขา มองไปดูข้างล่างที่หุบเขาเห็นหินก้อนใหญ่เลย
นี่คือหุบเขานะฮะก้อนหินน้ำตก
มีน้ำตกด้วย
ครับ
ก้อนหินก้อนใหญ่
หินก้อนใหญ่
มาแอบอยู่นี่เอง
ได้ยินเสียงน้ำตก
ครับที่เห็นอยู่ข้างบนนี่ก็คือบันนาฮิลนะครับ
ไม่เห็น
เป็นเมืองที่เขาสร้างขึ้นมาบนภูเขา เพื่อให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปชมนะครับโดยมีกระเช้าหลายร้อยกระเช้า
ถ้าไฟมันดับมาทำ
สวนขึ้นสวนลงอยู่ตลอดเวลาครับ
โอ้ยสงสัยไม่โดดลงมา
ถ้างั้นก็โดดด้วยกันเลย
เอาใหม่เปลี่ยนใหม่เอาคนน้อยดีกว่า เอาคนน้ำหนักน้อยไป
ครับขณะนี้ก็กำลังจะถึงบันนาฮิลแล้วครับมองไปข้างบนก็จะเห็นพระพุทธรูปนะครับปางสมาธิ
ไหน
เมื่อมันยืน
เริ่มจะจับหมอกได้แล้วนะ
พระที่อยู่ข้างบนน่ะ นี่
ครับขณะนี้ก็กำลังใกล้จะถึงบันนาฮิลแล้วนะครับ
ต้นไม้ต้นหญ้า
สถานี จอด กระเช้าของเรานะครับอยู่ข้างหน้าของเราเนี่ยนะครับ
เมื่อนี้มันวันอาทิตย์เป็น
เอาวันอาทิตย์บ่วันนี้
วันพักผ่อน
สวัสดีครับขณะนี้เราก็มาที่บรรณาฮิลเรียบร้อยนะครับเป็นยังไงครับท่านสุรพล
โอ้ยตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากไม่เคยเห็น
ครับผม
อ่า ทางใหม่เลยนะนี่
ทางนี้นำโดยท่านประธานคมศิลป์สิมศักดิ์เป็นยังไงครับพาลูกน้องมาพาทีมงานมา
ที่ที่มหัศจรรย์มากครับ
ครับผม
ชาวเวียดนามที่สร้างขึ้นมาได้ครับเมืองไทยเราก็ต้องรีบทำนะครับ
ครับผมครับตามเข้าไปดูนะว่าจะมีอะไรข้างหลัง
ครับผม
อันนี้รู้สึกเขาจะบริการเฉพาะนักท่องเที่ยว ลงเสือกให้ยางซะด้วย
นักเลยก็ได้ว่าแต่ชื่อตัวเขา
สวัสดีครับขณะนี้เนี่ยข้างหลังก็จะเต็มไปด้วยทะเลหมอกมีหมอกและภูเขานะครับอ่าเป็นยังไงครับท่านคมศิลป์บรรยายบรรยากาศด้วยครับ
สวยงามมากเลยครับ
ครับ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ใจ
ครับ
ใจมาก
เต็มไปด้วยขุนเขานะครับ
ไม่เคยเห็นมาก่อน สงสัยเขาจะ
คณะของเราก็กำลังลงมาจากกระเช้าไฟฟ้าครับ ขณะนี้เราก็อยู่บน ทิวทัศน์ที่สวยงาม ท่านประธานรู้สึกยังไงครับตอนนี้ครับ
ที่แลนด์ที่แลนด์
ที่ดี หาได้ยากมาก
รู้สึกว่าเป็นอลังการสำหรับเวียดนาม
ช่วยปรบมือครับ ปรบมือปรบมือปรบมือ
นะโอเคครับ
ครับกำลังเดินชมแฮปปี้แลนด์
แฮปปี้แฮปปี้แลนด์ดานัง
ครับผมแฮปปี้แลนด์ in ดานัง นี่ก็คือบนยอดเขาบันนาฮิลครับ ครับประชาชนก็หลั่งไหลกันมาชมบันนาฮิลครับ
Có tiếng hát trong con tim em là tình yêu, khi tôi vững một mình đến đâu cô đơn này, đến trong từng là gió, đến trong từng hạt mưa bay, để lại thì tim em say Đến khi đời ánh sao
ตอนนี้เราอยู่บนกระเช้านะครับ ขาลงนะครับขาลง
มองออกไปข้างนอก
บรรยากาศตอนนี้นะครับเป็นหมอกเย็นสบายนะครับ
อะไร
สีหมอกกับสีต้นไม้สีเขียวตัดกันสวยงามมาก
ครับท่านพอทองจันทร์ครับ เป็นยังไงบ้างครับมองไปแล้ว
ประทับใจเพราะว่าขาขึ้นก็
ครับขณะนี้เราอยู่ในม่านเมฆนะครับท่านอยู่ในม่านเมฆเนี่ยเมฆปลิวไปตามรอบข้างของเรานะครับ เราก็เปรียบเสมือน
เราเหมือนเราเหมือน
เทพบุตรเทพธิดาขึ้นสวรรค์นะครับ อ่านี่ครับเรามอง
แบกเมย์เมียมัน
ครับมองย้อนกลับไปข้างหลังนะครับ
แบ็คยังไง
ก็จะมองไม่เห็น
ไม่ขึ้นใช่ไหม
ปราสาทนะครับ เพราะว่าเมฆบดบังนะครับ
ถ้าอายุน้อยกว่านี้มันโอเคอยู่เนาะ
ถ้าเราอยู่พื้นดินเราก็จะมองขึ้นมาแล้วก็เมฆเป็นปุย
อากาศเย็นมากเลยอากาศเย็นสบายเลย
นี่ก็มองเข้าไปก็จะเห็นกระเช้ากำลังบรรทุกผู้โดยสารขึ้นมาเต็มลำครับ
เต็มที่
เต็มที่เลยนะฮะ
แปดชีวิตแล้วก็
เมื่อกี้เราขึ้นจากตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วขึ้นสีเหลืองต่อไงแต่ว่า
ครับขณะนี้ก็กำลังลงจากบรรณฮิวนะฮะ ซึ่งมองไปข้างบนแล้วก็จะ
หมดลาน
เต็มไปด้วยหมอกเมฆ
แปดกิโล
มองไม่เห็น
ไปกลับสิบหก
บรรณฮิวข้างบนเลย
อันนี้ยังหกไปกลับสิบสอง
เราก็ไม่ได้ไปเอง
สำหรับกระเช้านี้ก็จะสวนกันขึ้นกันลงนะครับมีสองทาง
มันมีลมเข้าตรงไหนคือลมนี่ครับแอร์บน
ลมเข้าเรื่อง กระจกมันไม่ได้ปิดเบิดได้มันมีช่อง
ครับขณะนี้ก็กำลังลงไปสู่
แสดงว่ามัน
พื้นล่างนะครับ ที่มองเห็นนั่นก็ลานจอดรถ
ของของดานั่งนี่สร้างปี
มีกระเช้าขึ้นขึ้นลงลงอยู่สวนกันอยู่ตลอดเวลา
ภูเขาก็งามเนาะแต่ไม่ต้นไม้ที่เรากับกับบ้านเขา ต้นไม้น้อยขึ้น
เนี่ยถ้าน้ำมันเยอะคงจะสูงนะ
อืมมีแต่น้ำตกเนาะ
ตัวนี้มันว่าง ตัวนี้ว่างแสดงว่า
ของเขากับน้ำแห้งเหมือนกันน้ำตกเลย เห็นไม่เห็น
ว่ามันเป็นแบบของมันเลยมันอยู่
เลี้ยงตกอยู่
มันห้อยสายเนาะก็หมุน
ห้อยสายมีคนไม่มีคนก็ต้องไป
แล้วตลอดแล้ว
น้ำตกไม่เยอะเลย
มันเพาะไว้กับสายแบบนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลงหน้าผา
มันตรงนี้น้ำเยอะำเยอะหน่อยได้ยินเสียง
นี่ไงน้
ครับเห็นน้ำตก ได้ยินเสียงน้ำตกร้อง
โอ้นี่ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้
โอ้สวย
อ่าครับนี่คือน้ำตกที่สวยงามนะครับ
น้ำไม่เยอะ ไหลปีน้ำตาม เออกระเซ้าตัวนี้มันผ่านผ่านจบพอดีเลย
ไอ้ตัวนู้นไม่เท่าไม่ผ่านเท่าไหร่นะ
ตัวนี้
ผ่านสวยกว่า
เส้นทางเก่าเรื่องมันก็เรียก เส้นทางสวยงาม
ใหม่
คนเหนือมา
ก็ลงไปสู่พื้นดินนะครับ หลังจากที่ขึ้นสวรรค์ไปมาเรียบร้อยแล้วครับ รู้สึกยังไงครับขึ้นสวรรค์นะครับ
ก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
ครับ
เป็นดินแดนที่ หาดูได้ยากครับ
ครับ นับว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เป็นกิฟต์สำหรับท่าน อ่าไพรัตน์มนต์วิเศษนะครับนี่นะฮะ
ไม่นึกเลยว่า
อ่า
ชาวเวียดนามจะมีวิสัยทัศน์ที่ กว้างไกลแบบนี้นะครับเขาทำอะไรเขาทำเร็วนะครับเขาตัดสินใจเร็วไม่ต้องรอ
ครับ ครับ
ต้องรอคอรมอ
อ่า เพราะฉะนั้นเขาพัฒนาไปเร็วมากเลยครับ
ครับผม ก็ต่อไปนะครับเราก็จะได้พาบริวารมาท่านสุรพลก็จะพานักเรียนมานะครับ <laughs> เพื่อที่จะมาทัศนศึกษาก็บอกว่า ห้าสิบ ห้าสิบนะฮะ
เตรียมลงเลยนะคะ
ครับขณะนี้เราลงจาก บันไดเลื่อน พื้นดิน สวัสดีครับขณะนี้เราอยู่ที่ตลาด
ตลาดดงบา
ดองบานะครับ ส่วนมากก็จะเป็นสินค้าประเภทใดครับ
มีทั่วไปครับทุกชนิด อาหารเครื่องใช้
ครับ
กระเป๋าเสื้อผ้า
ครับ
ผ้า ธรรมดา
ครับ
ทุกอย่างครับ
ครับอย่างที่เห็นนี้แหละเนาะ
ตลาดที่มีชื่อเสียงตลาด ระดับล่าง
ครับอยู่ในเมืองเว้
ชาวเว
ครับ อ่านี่ขณะนี้พ่อคณะของเราก็กำลังซื้อกระเป๋ากันนะครับซื้อกระเป๋ากันใหญ่เลยนะครับมีเสื้อมีผ้ามีกระเป๋า สินค้า มากมายครับ
สี่ร้อยสองร้อยมันก็ขาย
<laughs>
ห้าร้อยห้าร้อย
ห้าร้อยน้องพี่ต้องห้าร้อยเก้าสิบน้องไม่ได้ขอบคุณค่ะประเดิมได้เลย
ครับขณะนี้เราก็มานั่งอยู่ที่หน้าบันนาฮิลนะครับ อ่า ครับ นี่คือ Good Friend นะฮะทั้งสองท่านนี้แหละเป็นเพื่อนที่แสนดีต่อกันตลอดมาพอสี่เก้าคนแรกคนที่สองคนที่สาม <laughs> กดไลค์ให้ครับ กดไลค์ให้หน่อย อ่า มาคราวนี้ก็คือมาเกษียณอายุราชการท่านนะครับนำมาเลี้ยงอย่างไม่เป็นทางการนะครับอ่าขอให้ท่านอวยพรด้วยครับ
ก็ต้องขอขอบคุณ สมาคมผู้บริหารผู้บริหารทุกคนนะครับที่ ได้ให้กำลังใจขอขอบคุณท่านผอคมศรี
ครับ ครับ
ท่านผอทองจันทร์
ครับ
และก็บรรดาสมาชิก
ครับผม
ตลอดจนท่าน
ครับผม
ท่านผอบุญเลื่อนด้วย
ครับผม
ที่นอกจากจะมาเที่ยวสนุกสนานแล้วก็
ครับ
ยังมาเป็นช่างเทคนิคทางถ่ายทำวิดีโอด้วยต้องขอขอบคุณ
ครับ ครับ
ขอให้ท่านไปกับพวกเราทุกทริปนะ
ครับผม bye bye ปันนาฮิลครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับและคณะทัวร์ที่เคารพรักนะครับวันนี้เราได้มาเที่ยวบันนาฮิลนะครับซึ่ง เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์นะครับ ได้ชมทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับบนวิในวิมานเมฆเลยนะครับในวิมานเมฆ ก็น้ำตกสวยงามนะครับลงมาที่บันนาฮิล ก็ ผมก็ได้ทำหน้าที่ถ่ายวิดีโอด้วยความบรรจงนะครับก็ขอมอบภาพบรรยากาศที่เป็นความสุขแก่ท่านนะครับ ขอสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมขณะนี้เราจะลงเรือมังกรนะครับเพื่อที่จะล่องเรือไปตามลำ